<laughs> ได้ทำดีๆลงอย่างเอิด เร็ว
นี่นะคะม่อน ที่ที่ทำได้แบบนี้นะคะ ค้ำไว้ด้วยแต่ไม่มีราคาเพลงนะคะ
<laughs> เอาเร็วๆพลิกออกเอาไปปูเยอะไปไหม
นี่นะคะ ดูการทำนะคะการเราทำนะคะ
อืม
นี่นะคะม้วนแบบนี้นะ ดูนะคะ
แม่เหยียบไอ้แม่
แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่แบบนี้นะคะเฮ้ยแต่ใส่ไปตรงวัวค่ะ
เอาเร็วๆเหยียบ
อย่าอย่าลืมเตรียมตัวทำด้วยนะคะ ใครอยากซื้อก็ซื้อไปเลยไม่ให้
<laughs> เอาเหยียบตะกะ อ่าเหยียบตะกะ
นี่นะคะกำลังเยียบไว้อยู่ เหยียบตุกข้าเลยไม่รู้
เหยียบตะกะไอ้นี่กำลังกินป้มอยู่กะ
แม่วะ
เร่งเลย
น้องว่าพอแล้วได้ไหม
ก็ได้ขอบใจนะ